สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋าก็มีแนวทางมาฝากเช่นเดิมนะคะสำหรับใครนะคะที่ ถามถึงนะคะ มีเจ้าที่แบบว่าเด็ดๆมารวมในคลิปเดียวได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะจัดให้ในคลิปนี้เนาะไม่ว่านะคะจะเป็นบ้านไผ่เมืองพลเนาะแล้วก็วิ่งตามหาความสำเร็จ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดบนชุดล่างชุด3ตัว2ตัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะอีกหนึ่งชุดเนาะก็จะเป็นของ เขาเรียกอะไรนะ ของแต่ละแอดอะนะกุยเสาะเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะรวมไว้ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นแนวทางที่ ค่อนข้างนะ ถือว่าค่อนข้างที่ว่าเขาให้มาแล้วมันเข้าอะไรอย่างนี้นะคะจะรวมในคลิปนี้เนาะเอาตั้งแต่ต้นงวดเลยแล้วกันนะคะ เผื่อไว้ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับนะคะใครที่ ถามถึงนะคะของถนนสายบางนาตราดบ้างนะคะ แล้วแอดวิมลพวงน้อยเนาะให้จ๋าจับให้จับชนให้เหมือน ในงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวจ๋าจับชนให้แต่ว่าต้องรอข้อมูลนะคะนิดนึงส่วนเจ๊บ๊วยนะคะยังไม่ให้มานะคะ ถ้าให้มาแล้วเดี๋ยวจ๋าลงให้เลย สำหรับนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะ แนวทางทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจ๋าไม่ confirm แล้วก็ไม่ได้รู้เนาะว่าเลขจะออกตัวไหนดังนั้นนะก็ ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะคะว่าวันนี้จ๋ามีข้อมูลของใครบ้างที่เอามาฝากนะค่อนข้างนะคะ ที่จะเยอะแต่ว่าก็ดูเอาไว้นะคะเผื่อบางท่านอาจจะตามชุดของวิ่งตามหาความสำเร็จบางท่านก็อาจจะเป็น FC ของบ้านไผ่เมืองพลอะไรเงี้ยตามเจ้าไหนก็ให้ดูนะคะ เจ้านั้นไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลย
มาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะหวยไทยงวดนี้นะคะจัดให้นะใครที่ชอบก็ให้จัดใครที่ขัดก็ให้ผ่านนะคะ 256 202นะคะ295 56 02 59เนาะ2ตัวนะคะ25 26แล้วก็29นะคะอันนี้จะอยู่ที่ว่า แนวทางไหนที่เพื่อนๆชอบนะคะต่อมานะคะสำหรับเลขนี้เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ ให้แนวทางมาเนาะก็เข้า71นะคะแต่ว่ามัน จะบอกว่าไงนะซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องเจอที่รางวัลที่1นะคะงวดนี้ใครชอบตัวไหนก็จัดเอาได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะของแอดเอทนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะก็ชุดบนนะคะจะไปชนอยู่ที่71นะ71นะคะ แล้วคราวนี้นะคะทั้งหมดอ่ะ มันชุดบนเนี่ยจะต้องถูกรางวัลที่1เท่านั้นนะแล้วคราวนี้นะคะถ้าเป็นชุดล่างนะคะของวันนี้แอดเอกจะให้มาทั้งหมด5ชุดนะ มี 18 28 38 นะคะ 48 แล้วก็ 68มันจะมาเน้นที่ว่า 8 มานะคะ 5 ชุดนี้ติด 8 ทั้งหมดเลย 1 2 3 4 6 นะคะ แล้วคราวนี้นะคะชุดบนจัดให้ทั้งหมด 7 ชุดเช่นกันสำหรับแอดเอกนะคะ ให้มาจะเป็น 04 05 นะคะ 48 40 49 ขออภัยค่ะ 48 40 43 แล้วก็ 93 95 นะคะ 7 ชุดนะคะ 7 ชุดเนาะพูดผิด ออกทำไงอ่ะ <laughs> ต่อมา สำหรับเลขชุดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะให้มา 9 ชุดนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมก็จะเข้าเป็น 71 นะคะ เข้าไปส่วนวันนี้ 9 ชุดเช่นเดิมนะคะ ให้มา 89 80 81 นะคะ 29 20 แล้วก็ 21 19 10 11อันนี้นะคะ ทั้งหมด 9 ชุดนี้จะไปชนเลขที่ชอบ นะคะ ของเพื่อนๆหรือเปล่าก็ ต้องลุ้นเอานะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะ บนตรงล่างไม่มีนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ว่างวดวันที่ 16 เดือน 7 นะคะ จัดให้นะ จะเป็น 75 74 73 85 84 83 แล้วก็ 95 94 93 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดบนเนาะ ก็ล่างไม่มี อันนี้ก็แจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนเลย สำหรับนะคะ เน้นล่างนะ เน้นล่างแค่ตัวเดียวนะคะ จะฟัน 48 นะคะ 1,000% มาแน่นะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 7 นะ 48 48 48 48 48 นะคะ จ๋าชอบด้วยนะ48 นะ 83 84 85 นะคะ ที่จ๋าหาให้หาลอตเตอรี่ไว้ สำหรับแอดอินจังนะคะ เมืองเหนือเนาะ ก็รัฐบาลจัดให้นะคะ 460 กับ 469 นะ2 ตัว 60 69 86 แล้วก็ 85 นะคะ จัดให้ชุด 3 ตัวกับ 2 ตัวก็เอาไปลุ้นกัน สำหรับนะคะครูเมืองกับ แอดจิ้มนะคะ พารวยเนาะ ก็สำหรับครูเมืองใครเป็น FC ก็จัดเลยนะคะ 89 81 85 87 88 นะคะ ส่วนแอดจิ้มก็มีชุด 3 ตัวกับ 2 ตัวนะคะ ก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็ลองลุ้นในงวดนี้ดู สำหรับนะคะ หนุ่มอุบลนะคะ จัดให้นะ 523 ตัวเน้นนะ 523 นี้ตัวเน้น 623 723 นะคะ ตัวรอง 58 กับ 68 ตัวเน้นนะ อันนี้นะคะจะให้มาก็ ฝากไว้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ กุยสอกเก้านะคะ ชุดของกุยสอกเก้างวดวันที่ 16 นะคะ ใครที่เป็น FC จัดได้เลยนะคะ ชุด 3 ตัวนะ จะเน้นที่ 47 กับ 374 นะ 947 794 384 395 744 914 915 357 แล้วก็ 905 เน้นที่ 374 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ ใครชอบก็จัดนะคะ มาชน 84 เลขจ๋าด้วย อู้ชอบมากนะคะ ส่วนล่างนะคะ เลขล่างเนาะ ก็จัดให้นะคะ เลขล่างก็จะเน้นที่ 8 นะ ชุด 2 ตัวให้มาเน้น 38 นะคะ 58 28 เบิ้ล 88 นะคะ แต่เน้น 38 นะคะ วิ่งตัวเดียวก็วิ่ง 8 ไปละกันนะคะ ส่วนนะคะหนุ่มตาคีนะ ฟันธง 289 นะคะ วิ่ง 8 นะ ชุดเบิ้ลก็828 868 898 989 นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าฟันธงชุดเดียวนะ 6 กลับนะ 289 นะคะ ชุดรองก็จะมี 182 768 แล้วก็ 812 นะ ถ้าใครชอบก็จัดได้เลย เลขมีที่มา อันนี้จ๋าก็ลงไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วให้มานะคะ 29 กับ 69 ก็เข้า 29 ไปเต็มๆเลย เลขล่างนะคะ ต่อมานะคะ งวดนี้ก็จัดให้หารถเอาไว้นะคะ 83 ผิดถูกก็ต้องขออภัยก็จริงนะคะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัย FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะคะ ก็มีแนวทางก็เอามาจัดไว้ให้ก่อนละกันนะ อาตมานะคะสำหรับคนคอหวยเนาะ วัดใจนะคะ ให้มาวิ่ง 8 นะ จะเน้นที่ 58 นะคะ 80 กับ 83 แต่ถ้าเต็มๆจะมี 58 68 78 80 81 แล้วก็ 83 เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ ก็ลงให้ในวันที่ 2 เดือน 7 นะคะสำหรับวัดใจเนาะ คนคอหวยส่วนของแอดเมษานะคะ ใครที่ได้ดูในคลิปที่แล้วเนาะเลขวิ่งอาจจะวิ่งมาที่ 8 ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้นะคะจะติดอยู่ที่ชุด 2 ตัวนั่นก็คือ 84 นะคะ สำหรับวพนะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ บน 940 นะ 946 960 นะคะ ล่าง 58 นะคะ กับ 89 นะ อันนี้วพนะคะ ก็ยังไงก็ ติดไว้เลยนะคะ เพราะว่า 3 ตัวก็เข้านะคะ 3 ตัวก็เข้ามาแล้ว พ่อน้ำดำนะคะ งวดนี้บนนะคะ วิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ การ 2 5 4 5 2 5 4 นะคะ ตัวกันก็ 2 2 4 ล่างจะวิ่ง 1 นะคะ1 มาล้านเปอร์เซ็นต์จริงเปล่านะคะ 1819 ก็ต้องลุ้นนะ สำหรับเลขนี้นะคะ วิ่ง 4 ล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่ง 2 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุด 3 ตัวทั้งหมดเลยนะคะ 4 2 0 4 2 9 และ 4 2 5 นะคะ วิ่ง 4 กับ 2แล้วถ้าเราจะซื้อแต่ 4 2 ล่ะนะคะแม้แต่วิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ กฤษดาเองนะคะ ก็ให้บนมา 4 นะ หรือว่าเลขวิ่งนะคะ นั่นก็คือวิ่ง 4 นั่นเองเนาะ แล้วนะคะ ชุด รวยนะคะ ดับบนเนาะจะดับ ตัวไหนก็ได้ไปนะคะ <laughs> ชุดรวย447อันนี้จะเป็นชุด3ตัวบนของกฤษดานะคะ ก็ไม่รู้นะว่าจะโอไหมแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องลุ้นนะคะถ้าชุด รวย3ตัว447คู่โต๊ดบนนะคะ วิ่งตามหาความสำเร็จนะคะนั่นก็คือ47นะ หางเดียวนะคะของแอดกฤษดานะคะอันนี้จะเป็นชุดคู่โต๊ดนะคะก็จะเป็นเลขวิ่งชุด3ตัว2ตัวนะคะจัดให้หมดเลยเลขมีที่มานะคะเลขมีที่มามาติด7447อีกแล้วนะคะ374นะคะ374งวดวันที่16กรกฎาคมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าจะ ยังไงนะคะเพราะว่าติดมาเหมือนกันนะ งวดที่แล้วนะคะอาจารย์จอยนะคะคอกช้างหรือเปล่านะคะจะอ่านถูกไหมนะ ชุด3ตัวนะคะ เข้านะ715ส่วนงวดนี้ให้มา323นะคะ477นะ875 847นะคะชุด2ตัวก็28 75 15แล้วก็41นะคะอันนี้ งวดวันที่16เดือน7นะแต่ลงให้ในวันที่1นะคะ หลังจากหวยออกนั่นเองอันนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะส่วนแอดส.เมืองชัยนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะแอดส.เมืองชัยนะ1นะคะให้1มาก็31 41 51แล้วก็81นะงวดวันที่16เดือน7นะคะ ยังไงนะให้เพื่อนๆเอาไปลุ้นดูแต่ถ้า1นะคะถ้าตามจริงว่า1มาเนี้ยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะดูเอาเลยนะคะว่าจะชอบตัวไหนนะคะตัดเอาเลยละกัน สำหรับนะคะบ้านไผ่เมืองพลจัดให้8ชุดเหมือนกันนะคะให้มา31 41นะคะ32 42 35 45แล้วก็36 46เนาะอันนี้จะเป็นชุดของบ้านไผ่เมืองพลนะ8ชุดเช่นกันนะคะ ถ้าติดที่เลขวิ่งนะคะวิ่งนะคะถ้าสวรรค์นะคะจะวิ่ง7วิ่งล่างนะคะนรกจะวิ่ง9พูดตรงๆนะคะนั่นก็คือบนกับล่างนะงวดนี้นะคะวิ่งบนนะคะสวรรค์0นะวิ่งล่างนรก8นะคะ ก็ต้องลองดูว่าบน0นะคะล่าง8เนี้ยนะคะเราจะจับตัวไหนใส่ดูถ้าล่าง8นะถ้าติด84ไว้แล้วออก84จริงๆเจ๋งเลยเนาะ สำหรับแอดเอื้อยหลานะคะ งวดนี้บนวิ่ง7นะคะ307 407 507นะคะ2ตัวนะ07ล่างวิ่ง3นะคะ73 83 93แอดเอื้อยหลานะคะอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะส่วนไอ้ไข่ให้โชคนะงวดที่ผ่านมาให้26กับ29นะ งวดนี้นะคะให้มา36กับ39เพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะก็ติดไว้ด้วยนะคะติดที่ว่าออกมาสักตัวนึงนะดีเลยนะ หลายท่านถามมานะคะ แอดพัชนะคะพัชมนนะ นั่นก็คือสูตรล่าง8งวดนะคะล่าสุดหลุดนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้นะคะวิ่งล่างได้8ส่วนชุด2ตัวนะคะจะมี70 72 73นะคะ80 82 83และ90 92และ93นะคะอันนี้ของแอดพัชมนนะคะ ต่อมา เลขนี้นะคะชุดนี้เนาะจัดไว้บนล่างวิ่งล่าง8นะคะถ้า8นะคะมา81 83 84 86เนาะเน้นที่83นะคะโลกสวยด้วยแอดต่ำนะคะ อันนี้นะถ้าเป็นเด่นเลย83โดนใจอีกแล้วนะคะ ต่อมา สำหรับเลขชุดนี้เนาะหวยรัฐเนาะชุดเดียว บนนะคะ3 6 8นะคะบนล่างเลย2ตัว3 6 3 8 6 8นะแนวทางรูด3นะคะถ้าใครชอบนะคะถ้าใครตามชุดนี้นะคะก็ต้องลองนะคะ หวยไทยนะคะหวยเข้าร่วมบุญนะงวดวันที่16เดือน7นะคะ526 562นะคะ2ตัว2662เนาะล่าง3883นะคะอันนี้ชุดหวยไทยนะคะก็ ใครชอบก็จัดเอาไว้ได้เลยนะต่อมาสำหรับใครที่ตามนะคะชุดลือลั่นสนั่นเมืองเนาะล่างเน้นๆนะคะทั้งหมดเลย16ชุดให้เพื่อนๆเลือกดูเอานะคะว่าชอบชุดไหนนะคะแต่นะว่า ทั้งหมด16ชุดนี้นะคะมันจะมีตัวเด่นตัวรองเนาะแล้วคราวนี้ ถ้าหลายท่านถามมาว่าเราจับออกชุด3ตัวเนี้ยนะคะมันจะมีนะคะล่างเน้นๆที่97กับ98แล้วก็58นะคะซึ่งตัวเลขนี้มันจะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะลือลั่นสนั่นเมืองนะคะใครที่ตามอยู่ก็ต้องรอลุ้นนะคะล่างเน้นๆเหมือนกันเพราะว่าถ้าจาก16ชุดอะจะเหลือ6ชุดแล้วก็จะมาเหลือ3นะคะแต่ว่างวดนี้ตัดจาก16มาเป็น3ไปเลยนะคะ97ก็สวย98ก็ดีนะคะ58ก็เด่นนะอันนี้ก็ลุ้นได้เลย สำหรับแอดนะคะชินกันนะคะก็ ชินกันนะคะจะอ่านถูกเปล่า284นะคะ824 482นะก็ทั้งหมดนะคะมีเป็นตัวเลขแค่ชุดเดียวนะคะแต่ว่าจัดให้6กลับก็เอาไว้ลุ้นกันเนาะต่อมานะคะใครที่ตามของแอดแพนแพนพารวยนะคะงวดวันที่16เดือน6นะจับเข้านะคะทั้ง6 1แล้วก็17เลยนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะผิดแต้มเดียวนะ502นะคะ ถ้าแต่ก็หาซื้อไม่ได้อีกนั่นแหละนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้จัดให้เลยนะคะจัดให้ 0862 นะคะ ถ้าจับออกมาเด่นที่สุดนะคะ จับชุด 628 นะ 628 2 ตัว 6828 แล้วก็ 62 อันนี้จะเป็นชุดของงวดวันที่ 16 เดือน 7 นะคะ สำหรับวิภาคเข็มเพชรหรือว่าเลขชี้เป็นชี้ตายนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ถ้าชอบ 2 ตัวบน 4 หางตรงที่เคยลงให้นะคะ ติดไว้ก็เข้าที่ 17 นะคะ เข้าเต็มๆ ส่วนงวดนี้นะคะ ถ้าชอบ 2 ตัวตรงงวดนี้แอดวิภาคเข็มเพชรเองนะคะ จัดให้นะ 5850 6860 นะคะแอด1หรือว่า จะเป็นเลขชี้เป็นชี้ตายนั่นเองนะคะ ซึ่งแอดวิภาคก็ให้เข้ามาบ่อยเหมือนกันเนาะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะ หลายท่านก็รอเหมือนกันนะคะ วิ่ง 2 ล้านเปอร์เซ็นต์ 2 จะมาอีกไหมสำหรับงวดนี้นะคะ จัดให้เลยที่ 26 กับ 28 เน้นไหมเน้นนะคะ เพราะว่ามีอยู่แค่ 2 ชุดเนาะงวดที่ผ่านมาถ้าใครดูข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นหลายข้อมูลเช่นกัน ก็อยู่ที่หลายท่านนะคะ ชอบไม่ชอบสำหรับนะคะ ข้อมูลทุกข้อมูลเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ดูข้อมูลไปแล้วเนาะก็วันนี้นะคะ ข้อมูลทุกตัวเลขทุกตัวเลขเลยนะคะ คือจัดมาให้ในวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะ เซฟไว้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะแคปหน้าจอบันทึกไว้ละกันนะคะ เอาไว้เปรียบเทียบเป็นข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่นะคะ ในงวดนี้นะคะ ข้อมูลไหนนะคะที่ชอบนะคะ อยากให้เพื่อนๆน่ะตามนะคะ เหมือนอย่างอันนี้บางท่านบอกว่าโอ๊ยคุณน่ะอะไร แม่นตรงไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาอย่างนี้นะคะ คือ เลขอะทุกตัวเลขนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนาะ ให้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เจาะเก็บไว้อะเก็บไว้แล้วกันนะคะ เหมือนบางท่านนะจะตามถนนสายบางนาตราด ก็ตามถนนสายบางนาตราดนะคะ บางท่านนะคะก็จะตามของ แอด วิมลก็ตามของแอดวิมลนะคะ แต่บางท่านที่ขอมาว่าให้จับให้หน่อยให้จับของแอดวิมลถนนสายบางนาตราดหรือว่าแอดนันหรือว่าจะเป็นของลือลั่นสนั่นเมืองนะอันนี้นะคะอุ้ย <laughs> งูเหลือมเดินผ่านก็อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าให้แจ้งมานะคะ เดี๋ยวจะจับให้นะว่ามันจะชนตัวไหน ถ้าชนเราเข้าก็โอ้ดีใจนะคะเหมือนถนนสายบางนาตราดจับชนเข้า2992เนาะ วันนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณ FC ต่างประเทศแล้วก็ FC ในไทยทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจจ๋าทุกคนเลย ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ16 กรกฎาคมขอให้ได้โชคกันทุกคนเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ